วิชาภาษาไทย สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูจันแรมอีกแล้วนะคะลูก วันนี้เราจะมาต่อกันในเรื่องของคำอุทานนะคะ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาเรามาทบทวนกันก่อนนะคะลูก คำอุทานคืออะไรคะลูก เยี่ยมมากค่ะลูก ก็คือคำที่พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่แตกต่างจากเสียงของคำธรรมดานั่นเองนะคะ แสดงอารมณ์ความรู้สึกต่างๆของผู้พูด มักปรากฏอยู่ที่ไหนคะลูก เก่งมากค่ะลูก หน้าประโยคนั่นเอง ในการเขียนก็นิยมใช้เครื่องหมายอะไรคะลูก เก่งมากค่ะ เครื่องหมายอัศเจรีย์นั่นเองนะคะ แบ่งเป็น2ชนิดนะคะ ชนิดที่1คือคำอุทานบอกอาการ เป็นคำอุทานที่แสดงอารมณ์ของผู้พูด ซึ่งข้อนี้เราเรียนไปแล้วในคลิปที่แล้วนะลูก ต่อมาข้อที่2ก็คือคำอุทานเสริมบทนะคะ ซึ่งคำที่มาเสริมเพื่อให้เกิดความสละสลวยนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเข้าเนื้อหาในเรื่องของคำอุทานเสริมบท ก็คือคำที่ใช้เป็นคำสร้อย หรือคำที่มาเสริมบท เพื่อให้เกิดความสละสลวยนะคะลูก แบ่งออกเป็นกี่ชนิดคะลูก 3 ชนิดนั่นเอง มาดูกันนะคะ ชนิดแรกคืออะไรนะ เป็นคำคู่ที่มีเสียงสัมผัสคล้องจองกันนะคะ ใช้เพื่อเป็นคำสร้อยนั่นเอง ต่อมาคือ เป็นคำแทรกระหว่างคำหรือข้อความนั่นเองนะคะ ข้อสุดท้ายคือเป็นคำเสริมเพื่อต่อคำข้างหน้า อาจจะอยู่ข้างหน้าข้างหลังหรือตรงกลางก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูแต่ละชนิดกันค่ะลูก ชนิดที่1ก็คือคำอุทานเสริมบทที่มักเป็นคำคู่ที่มีเสียงอะไรคะลูก สัมผัสคล้องจองกันนะคะ ใช้เพื่อเป็นคำสร้อยนะคะ ส่วนมากพบเป็นคำขึ้นต้น และคำลงท้ายในบทประพันธ์นะคะลูก เช่นอะไรบ้างนะเรามาดูกันนะคะ มีคำอะไรบ้าง มีคำว่านา แล เฮ เฮย เอย โอ โอ ว่า ลือ ดูนะคะ ทีนี้ดูตัวอย่างกันนะลูก เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใด พี่เอ๋ยนักเรียนเห็นคำสุดท้ายไหมคะลูก ลงท้ายด้วยเอยอันนี้ก็คือลงท้ายบทประพันธ์นั่นเองนะคะ โอ้พ่อพลายสายสวัสดของน้องเอ๋ย ไม่เคยเลยจะห่างเห เสน่หา สังเกตไหมคะลูก โอ้ คำขึ้นต้น ต่อมาต่อท้ายด้วยอะไร เอ๋ย นะคะ กวีลือแหลงแหล่งสยาม ก็จะมีคำว่าลือนั่นเองนะคะ ฟังคิดถามขีดข้อ ควรเขียน เขียนนา นักเรียนเคยได้ยินไหมคะลูกคำว่านานะคะ อยู่ต่อท้ายในบทประพันธ์นะคะ เสริมศิลป์ส่งเกียรติก้องกังวาน โลกแล ก็จะมีคำว่าอะไรคะลูก ใช่ค่ะคำว่าแลนั่นเอง อยู่ต่อท้ายของ บทประพันธ์นะคะ ต่อมาข้อที่2อะไรนะคำอุทานที่ใช้ เป็นคำแทรกระหว่างคำหรือข้อความนะคะลูก เช่นอะไรบ้างนะ เช่นคำว่าเอยเอ่ยเอ๋ยนะคะ กบเอยทำไมจึงร้องอบอบอบนั่นเองนะคะ อันนี้อะไรคะลูกเด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน อันนี้บทกลอนนี้เราก็เคยได้ยินตั้งแต่เราเรียนสมัยป.ต้นใช่ไหมลูก ต่อมาข้อที่3นะคะลูกคำอุทานเสริมบทที่ใช้เป็นคำเสริมเพื่อต่อคำข้างหน้าให้ยาวออกไปนะคะอาจจะอยู่ข้างหน้าข้างหลัง หรือตรงกลางก็ได้นะลูก มีอะไรบ้างนะตัวอย่างนะคะลูก อย่างเช่นคำว่าอาบน้ำอาบท่า เพิ่งกลับมาอาบน้ำอาบท่าเสียก่อนก็แล้วกันนักเรียนเคยได้ยินไหมคะคำนี้ เราจะได้ยินประจำเลยนะคะลูก ต่อมาหนังสือหนังหาเห็นไหมคะลูกอันนี้ก็คือหนังสือหนังหาเดี๋ยวนี้ราคาแพงมากอันนี้คืออะไรคะลูกอยู่ข้างหน้าคำนะคะ นักเรียนเคยพูดไหมคะคำนี้หนังสือหนังหาเอาหนังสือหนังหามาให้หน่อย ต่อมาตัวอย่างอีกนะคะลูก ตำรับตำราเห็นไหมคะลูกเด็กสมัยนี้ไม่ชอบอ่านตำรับตำราเอาเสียเลยเป็นไงคะลูกเล่นแต่มือถือ เราก็เบาๆลงบ้างนะลูกนะหันมาอ่านตำรับตำราอ่านหนังสือเรียนกันนะคะทำการบ้านส่งคุณครู ต่อมาถนนหนทางเมื่อก่อนถนนหนทางยังไม่สะดวกสบาย เมื่อก่อนจะใช้อะไรคะลูก ใช้วัวควายลากเกวียนนั่นเองนะคะในการขนสินค้าแต่สมัยนี้เป็นไงคะลูก เจริญมาก ทีนี้เรามาดูหน้าที่ของคำอุทานกันนะลูก มีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่1ก็คือทำหน้าที่อะไรคะลูก แสดงความรู้สึกของผู้พูดนั่นเองนะคะ ต่อมาอะไรนะ ต่อมาคือทำหน้าที่เพิ่มน้ำหนักของคำ ซึ่งได้แก่คำอุทานเสริมบทนั่นเองนะคะ ข้อสุดท้ายก็คือทำหน้าที่ประกอบข้อความในคำประพันธ์นะคะ เอามาดูข้อที่1กันนะคะลูก ทำหน้าที่แสดงความรู้สึกของผู้พูด มีอะไรบ้างนะ คะ เห็นไหมคะลูก ตายจริง ฉันลืมเอากระเป๋าสตางค์มา โอ้ย ดูสิคะลูก อารมณ์เป็นไงคะ อารมณ์เสียความรู้สึก <laughs> ต่อมา เอ๊ะ ใครกันเอาดอกไม้มาวางไว้ที่โต๊ะของฉัน เอ๊ะ ก็คือคำว่า เอ๊ะ แสดงความรู้สึกของผู้พูดนั่นเองนะคะ ต่อมาก็คือทำหน้าที่เพิ่มน้ำหนักของคำนะคะ ซึ่งได้แก่คำอุทานเสริมบทนั่นเองนะลูก ทำเสร็จเสียทีจะได้หมดเรื่องหมดราวกันไป อันนี้ก็คือคำอุทานเสริมบท นั่นเองนะคะ ฉลองหน่อยละทีนี้หมดเรื่องหมดราวแล้วเนาะ ต่อมา เธอเห็นฉันเป็นหัวหลักหัวตอหรืออย่างไร อันนี้ อะไรคะลูก เพิ่มน้ำหนัก คำอุทานเสริมบท โกรธไหมคะลูก โกรธนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาต่อกันข้อที่3นะคะลูก ทำหน้าที่อะไรคะลูก ทำหน้าที่ประกอบข้อความในคำประพันธ์นั่นเองนะคะลูก มาดูตัวอย่างกันนะ กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่ในเล้า ขอขวดของเรา ทุกคนเรียนผ่านมาแล้วนะลูก เราเรียนตั้งแต่ บางคนเรียนตั้งแต่ยังไม่เข้าอนุบาลก็มีนะคะ ผู้ปกครอง พ่อแม่ปู่ย่าตายาย สอนให้ท่องนะคะ ต่อมา มดเอ๋ยมดแดง เล็กเล็กเลี้ยวแรงแข็งขยัน ใครกล้ำกลายทำร้ายถึงหลังมัน ก็วิ่งพลูกลูกันมาทันที อันนี้คือมดเอ๋ยมดแดง นะคะ ที่อยู่ในคำประพันธ์นะคะลูก ต่อมา แมวเอ๋ยแมวเมียว รูปร่างประเปรียวเป็นนักหนา ลองเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มา เขาแข้งเขาขาน่าเอ็นดู ทุกคนเคยท่องมาแล้วบทนี้แมวเอ๋ยแมวเหมียวนั่นเองนะคะ ทีนี้เป็นไงบ้างคะคำอุทานเสริมบทนะคะ ยากไหมคะลูก พอเข้าใจนะคะลูกนะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะลูก อย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูด้วยนะลูกนะสำหรับคลิปนี้ ถ้านักเรียนสงสัยอะไรสอบถามคุณครูได้นะลูกนะคะ สวัสดีค่ะ